ในขณะที่ฉันกำลังตั้งใจฟังอาจารย์สอน
องค์กรโดยรวมก็ให้เขามาใส่ใจเรานะครับ ดังนั้น
จู่ๆ
ใน
ก็มีเสียงเล็กๆดังขึ้นมาใกล้ๆ
องค์กรเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะไปต่อว่า
เพื่อนคงลืมปิดเสียง
หรือไปด่าใครหรือใช้คำหยาบนะครับ
เฮ้ย เอาอีกแล้ว
ดังนั้น จะเห็นในเทสโก้เนี่ย
นี่เราควรหันไปบอกเพื่อนไหม
เราแทบจะไม่พูดคำหยาบกันเลย
ไม่ไหวแล้วนะฉันฟังอาจารย์สอนไม่รู้เรื่อง
เราบอกว่าเราร้องขอมากกว่าสั่ง นะครับก็คือ ask more than beg นะครับ ดังนั้นเวลาเราอยากจะก็จะเป็นการสอน
หยุดรบกวนผู้อื่น หยุดใช้โทรศัพท์ในห้องเรียน ด้วยความปรารถนาดีจาก คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
กินเข้าไปอยากกินก็กินเอากินเข้าไปเถอะแต่ถ้ากินมากไปจะเป็น
เดี๋ยวก่อน กินเข้าไปเถอะค่ะ รับรองว่าทาโร่กินแล้วไม่เป็นตุ่มแน่นอน เพราะทาโร่อุดมไปด้วยโปรตีนเต็มๆจากเนื้อปลาแท้ๆ กินยังไงก็ไม่อ้วนหรอกค่ะ ทาโร่ อร่อย ไม่มีไขมัน